ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม Phu GamerTV และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นั่นคือ Don't Starve กับ ดี แอล ซี Reign of Giants นั่นเอง โอเค เริ่มเลย นี่ก็เป็นตัวที่ผมลองเล่นเข้าไปแล้วนิดหน่อย แล้วก็อืม นี่ของผมได้ปลดล็อกนี่ตัวนี้แหละ อันที่เล่นเมื่อกี้นี่แหละได้ตัวเวบเบอร์มาได้ตัวแมงมุมเวนตะไล โอเคแต่ผมจะเล่นเป็นวิลสันนะ อืม อืม ขอสร้าง world แล้วกัน เพราะว่าผมก็เล่นไม่เก่งด้วย เอาระดับพัด เอา อืม เอาอันนี้น้อยๆหน่อย อืม เอาหินเยอะๆ ดอกไม้เยอะ ไม้เยอะๆ หญ้าเยอะๆ อืม แครอทโคตรเยอะ เอาอะไรดีวะ อ่ะ เบอร์รี่เยอะด้วย เออ อันนี้น้อย อันนี้เยอะ เอ้ย แมวเยอะๆหน่อย โอเค อันนี้แหละ <laughs> ก็ขอเล่นแบบกากๆนะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งจริงๆ โอเค เริ่มเลย ลองสร้างมาแป๊บนึง รอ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  นี่ไม่ใช่ว่าค้างแล้วเว้ย เฮ้ย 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 ค้าง โอ้โอ้โอเค นึกว่าจะค้างซะแล้ว พูดเหี้ยอะไรของมึง โอเค ก็ เริ่มต้นเก็บทรัพยากรไปก่อน อืม เก็บไม้ เอ้ย กระตุกกระตุกกูโห เก็บไม้ อืม แครอท โอเค ร้องอะไรวะไอ้นกเหี้ย เอ้ย โอเค เก็บไม้ เอ้ย เก็บเบอร์รี่ เก็บ เอ้ย เจอฟิตละ เก็บเบอร์รี่ เก็บหญ้า หญ้า เก็บคุณฟิน คุณหญ้า เบอร์รี่ เอ่อ แครอท เก็บไปเรื่อยๆ เป้าหมายหลักของเรานะครับ ก็ อืม หาบ้านหมูก่อนเป้าหมายอันดับแรก หมู่บ้านหมูสิ ไอ้ตรงที่มี หัวหน้าหมูนะหัวหน้าตัวใหญ่ๆที่เราแลกทองได้นะโอเคเราก็หามันก่อน เราจะได้แลกทองได้ง่ายๆหาทองเลย โอเคตอนนี้ก็เก็บของไปก่อน เจอถนนเลย โอเควิ่งไปตามถนนดีกว่าเว้ย วิ่งลงล่างก่อนนะเอ้ยเก็บแครอท เอ้ยเอ้ย เก็บ โอเค อืมตามถนนไปเรื่อยๆนี่รังผึ้ง ไว้ใครมันจับผึ้งไปทำที่เก็บน้ำผึ้งทีหลังครับเราจะได้เก็บน้ำผึ้งได้ตลอด อะไรเนี่ย บี เฉยๆเหรอ บับเบิ้ลบี เก็บอืม กิ่งไม้เยอะหน่อย ก็โอเคนะเฮ้ยเจอหลุมเจอเร็วจังวะ อืมเข้าเลยไหมวะ เข้าไปแล้ว จำอืม โอ้โหโผล่ที่ไหนวะเนี่ย อืมโผล่ก็โอเคไม่ได้ไกลมากหรอกมั้ง แถวนี้เป็นเขตวัวได้เก็บอื้อวัว โอเคโอเค เฮ้ยเจอหมูเจอหมู เฮ้ยหมูนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่านะ อะไร เฮ้ย อะไรเรา หมูอะไรวะ ไม่ใช่หมูไหม ลิซิเนียส หรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ย พี่จางเจ๊งอ่ะเซฟปิ้งคิงนะคิงอยู่ไหน เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห เพื่อราชาของมึงอยู่ไหนล่ะราชา เฮ้ยหมู่บ้านหมูแถวนี้เหรอวะ เฮ้ยอันนี้ ชิป อะไรอะเนี่ยงง อ๋อเป็นชื่อของมันเหรอ เฮ้ยโอ้นี่ไงคิงโอ้เจอเร็วแฮะ เฮ้ย ลืมสร้างไปเอาเวทอะไร เฮ้ยเหลือขาดขาดไม้ขาดไม้โอ้ วิสร้างดิ ตกใจนึกว่ามืดแล้วโอ้ย เกือบไปจุดทอดวิ่งแล้ว โอเคหาไม้ก่อนดีกว่า มีรังหมูด้วยโอ้เจอราชาหมูเลยฮะ อืมอะไรเนี่ย โอ้โห ดูมันทำ เอาหัวมุดดินเล่นเฉยเลย ไม่น่าเลย ต้นไม้อะไรเงี้ยเจอแล้ว เฮ้ยเจอแมวได้โอ้โหโชคดีอ่ะ โอเคตัดต้นนี้ดีไหมวะตัดไปเถอะ เราต้องการแค่ไม้ รู้สึกว่าแมวนี่เราจะให้พวกของได้ด้วยนะแล้วมันจะใช่ของหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าเอาเนื้อให้มันมั้ง เดี๋ยวเรามีเนื้อก่อนค่อยเอาให้มัน เจอของดีเดี๋ยวฮะ โอเค ตัดอีกสักต้นสองต้นโอ้โหต้นใหญ่ต้นใหญ่ ของวางจะไม่เจอเลยนะ ไอตัวปีศาจต้นไม้ นั่นไงกูว่าแล้วมาเลยมาเลย ไอตัวนี้น่ารักจริงๆนะผมว่าเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย อยู่เสียงมันร้องนี่โคตรน่ารักเลย โอ้ กัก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  โอเคโอ้โหบ้านหมูอย่างเยอะอะ เฮ้ย ราชาอยู่ไหนวะจะหาราชา เดี๋ยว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  ราชาอยู่ข้างๆโอเค อ๋อนี่ไงโอ้โหตาบอดจริง สร้างบ้านใกล้ๆราชาแล้วกันเอาแคมป์ไฟถาวรไปเลยเฮ้ยยังไม่ได้เว้ยยังไม่มีที่ขุดหิน โอเค รอก่อนนิดนึง จะได้คุ้มๆ หนึ่งสอง สาม แป๊บ ปึ้ม ไอ้หมูนอนทำไมพิกคิง ไอ้พวกนั้นมันจะโจมตีเราเฉยเลยผมเพิ่งเคยเจออย่างนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองให้อาหารมันดู อุ้ยทำอาหารกินก่อนแครอทไปเยอะ ทำสักสามอันก็พอแดกเข้าไป โอเค ดูดิ บิดนั่น ปลูกไว้แถวนี้ดีกว่าแล้วก็ให้หมูมันมาช่วยเรา ถ้าเราตัดต้นไม้นะ มันจะช่วยเปล่าอะ เฮ้ยเดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวตาย โอเค รอเช้า ปิดนะ snapping อ่านถูกเปล่าวะน่าใช่ละ sapping นะ sapling sap sapping sapping ทำไมไฟมันกองเล็กอย่างวะ เริ่มเสียวเสียว เฮ้ย เช้าดิ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย ชักเสียว เฮ้ย เช้า อะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เช้าเฮ้ย เช้าดิ โอ้ย โอ้ย เสียว เสียว เฮ้ย ใส่ไปเถอะ เฮ้ย มันค้างยังไงวะ ทำไมไม่เช้า เช้า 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 ชักเสียวนะเว้ย โอเค โอ้โห อืม โอเค ไปฆ่าแมงมุมให้หมูกินดีกว่า แมงมุมอยู่ในเออเออกระตุกกระตุกคือเสียง เมื่อกี้เหมือนเห็นรังแมงมุมอยู่แล้วอยู่นี่ เก็บแครอท ออกมาให้แมงมุม มาไฟกัน ไฟแล้วไฟไฟไฟเอ้ยไม่ได้เนื้อวะ หนึ่งสองสาม สี่ ก่อนหนึ่งสองสามสี่ โอ้ได้เลยนี่ไม่ได้เนื้อเลย รังแรกมีสามตัวใช่ไหมโอเค อืม โอเค เราไปหาที่ขุดทองเลย จะได้ หินก็ยังไม่ได้เลย ตรงไหนมีหินนะ อืมยังไม่เจอเลย อันนี้ทำที่ขุดหินก่อนตอนแรก โอเค เฮ้ยอะไรวะ เก็บอื้อกลัวต่อ แล้วไปเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็อืมเป็นปุ๋ยด้วย เขียดหินอยู่ไหน อืมอะไรวะให้เขียด เดี๋ยวจะไฟเขียดเลย เฮ้ยสุดทางแล้วเหรอ อืม ไม่เจอหินเลยฮะ โอเค เก็บอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน ตัดต้นไม้รอ โอเค ในเมื่อเราเจอ บ้านหมูแล้วเราก็เป้าหมายต่อไปคืออะไรนะ อืม อะไรเดี๋ยว เอาตัวให้รอดนั่นแหละ <laughs> คิดไม่ออก เดี๋ยวค่อยไปหาเป้าหมายทีหลัง ไม่คิดว่าเจอบ้านหมูเร็วขนาดนี้เนี่ย เจอหมู่บ้านหมูเลย โอเค เก็บกิ่งไม้ พอละ หาหินดีกว่า อืม ที่ขุดอยู่ไหนวะ โอเค เดินเลาะขอบไปเรื่อยๆ โอ้ย เก็บสักหน่อย ได้เจอแล้ว แล้วเราแค่ขุดไปปลูกใกล้ๆบ้านหมู จะได้มีทรัพยากรใช้ โอ้ย พอเห็นแล้วมันก็อดเก็บไม่ได้เนี่ย พูดจริงๆ เก็บ โอเค หินอยู่นะ หรือต้องมาเจอเขตหินก่อนนะ โอ้ หลังพึ่งเยอะ อืม ฮะ มืดอีกแล้ว เฮ้ย เร็วจุง เฮ้ย เรามาทางไหนแล้ววะ เขียดหินอยู่แถวๆไหนนะ ไม่รู้ โอเค เดินไปเรื่อยแล้วกัน เดี๋ยวก็เจอ กระต่าย ก็นี่ไงหิน แต่ไม่ใช่ทองเลย โอเค ช่างมัน หินก็คือหิน สร้างแคมป์ไฟหินก่อนนะกัน สร้างได้อย่างวะ ต้องการ โอ้โห หินสิบสองอัน โอ้โห แม่งโคตรเปลือง เฮ้ย กดหินดิ เฮ้ย เจอไนท์ด้วย โอเค ไนท์รู้สึกว่า จะ จำเป็นมากนะตอนนี้ เมื่อก่อนนี่โคตรไร้ประโยชน์เลย เวอร์ชันเก่าๆนะ โอเค ตามหาหินต่อ ได้หกอันละ ต้องหาสิบสองอันสินะ ใช่ปะ สิบสองอัน อีกครึ่ง เขียนหิน วิ่งวนไปวนมาเนี่ยแหละ ไอ้นี่ไงหินโอ้โห ขุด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 เออที่ไหนอีกแล้วเจ๋ง อีกเก้าแล้วเหลืออีกสามอัน เรา ช่องว่างเล็กๆ อืม หิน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  ให้ไปหาช่องว่างโอเค สนุกไปได้แค่นี้แหละเก็บก่อน เออจะมืดแล้วยังไม่ได้เอ้ยอะไรวะแป๊บ เอ้ยยังไม่เจอเห็นนะ โอเคเดินลงไปเรื่อยๆลัดเลาะขอบดีกว่า เฮ้ยไอ้หืออะไรวะทำไมไม่ของ โอ้ยมืดแล้ว no ใจจุดดิ โอ้ย เก็บหญ้าไปพลางๆ เรายังไม่เจอทองเลยฮะ ทองเดี๋ยวค่อยหาอะไรไปให้หมูกินก็ได้หรอก อืมโอเคทำอาหารกินหน่อย โซฮังกรีแล้วมึง จัดไปห้าอันไปเลย โอเค แดกเข้าไป โอเคพอละมึง อืมได้ที่หิวด้วยใยแมงมุมสองอัน โอเค รอเช้า ตาตาตาเดียเดียตาตาตาเดียเดียเดียตาตาเดียเดีย อืม รอเช้ารอเช้า เอ้ยเมื่อไหร่คืนนี้จะเช้า เมื่อไหร่ค่ำคืนเหน็บหนาวจะเปลี่ยนเป็นก็ไฟ หากนี้ในเจียใจมันแสนทรมานจะผ่านมันไปได้ไหมโอ้เย่เย่ เช้าดีวะ เช้าให้กล้องไฟทำไมมันเล็กลงน่ากลัวจังวะ โอเค เฮ้ย ออกฝนตกอีกเห็นอะไรอีกแล้วมึง อุ้ยไม่อยากใช้อื้อเลยเนี่ยมันเปลืองรู้ไหมว่ามันเปลือง แต่ก็ใส่ไปเถอะนี่เอาไอ้สัตว์ใส่ไปปั๊บเช้าเลยไอ้เชี่ย เวนอีกแล้วเอ้ยเจอหินโอ้โหแรมแรมแรม จะได้ไปสร้างแคมป์ไฟใกล้บ้านหมูสักที โอเคสามมันพอดี ล่อหมูให้ให้มานี่มานี่เอ้ยอย่าเพิ่งเลยยังไม่จำเป็น โอ้โห ผู้แรมว่ะเจอในเขตนี้หมดเลยไอ้ของดีๆเนี่ย มาหรอออกไปวิ่งรอมาหน่อย ดีมันดีเอ้ยเอ้ยโอ้โหแรดแรดแรดไม่ไหว อาวุธยังไม่มีเลยยังจะไปล่อมันอีก อืมหาทองสินะแต่ของเต็มแล้วอ่ะ เอ้ยเซฟทีไรกระตุกทุกทีมึง ทางแยกไม่ใช่ทางแยก โอเค เป้าหมายต่อไปคือหาทองเห็นนะ ไอสัตว์ไอพวกนี้อีกแล้ว ไอ้นี่คือหลุมที่เรามาโหเจอของทำไมมันอยู่ติดกันอย่างนี้วะเนี่ย อันนี้มันบอกว่าเพื่อราชาเราของกันมันได้ไหมวะ ให้ได้อยู่เว้ย เดี๋ยวมีเนื้อกันค่อยให้มัน มันปลูกกันนี่ไม่เลี้ยงราชาได้ไงวะ เออแต่ก็ดีนะ ตอนกลางคืนนะมันจะจุดไฟใช่ไหมล่ะ ก็มาวิ่งแกมัน โอเค อืม เฮ้ยรอยช้างรอยช้างหรือเปล่า โอเคตามรอยช้างไป ซัมบาดีช้างอยู่ไหน Where are you เมืองอยู่ไสนอ อ่ารังผึ้ง ช้างโอ้โหรังผึ้งเยอะฮะเดี๋ยวค่อยมาจับผึ้ง อืมตามช้างไปเรื่อยๆ เฮ้ยนี่ไง ลงข้างล่าง เผื่อจะโชคดียังไงเป้าหมายเราก็หาหินอยู่แล้ว หาทองในหินได้แล้ว แต่ก็ขุดไปหน่อยแล้วกัน อืม ไหนโอเคอะไรแวบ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  รอยเท้าลงข้างล่างอีก ฮะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงหมาหรือเปล่า โอเคขุดหินต่อ แต่ โอเคเก็บเก็บอย่างเดียว รอยเท้าลงข้างล่างแล้วโอ้โห เฮ้ยรอยเท้าไปทางไหนวะมองไม่ชัด ลงข้างล่างว่ะ ตายแล้วเข้าเขตนี้ไม่อยากไปเลยอะกลัว เพิ่งได้สามวันเองนะ เอ้ยกลัวไม่กล้าไปวะ รอยเท้าช้างอยู่ไหนวะ ช้างกูอยู่ไหน เอ้ย เอา รอยเท้าช้างหายไปไหนวะ เอาให้มืดแล้วยังไม่มืดเลยข้ามเฉยๆอืม โอเคยังไม่เจอทอง รอยเท้าช้างอ่ะปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน กลัวไม่อยากเข้าเขตแล้วนั่นเลย สำรวจแถวนี้ไปก่อน เฮ้ยเจอ แท่นคืนชีพของเรา โอเค ถ้าเรานี่ละ Active นี่เราเราถ้าเราตายแล้วเราจะมาคืนชีพตรงนี้นะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวแต่ก็โอเคอยู่หรอก โอเค อุ้ยเกิดไม่ไกลบ้านหมูเท่าไหร่ดีๆแครอท กิ่งไม้ โอเคต้องตั้งแคมป์ที่อื่นอีกแล้ว โอเค แครอท กิ่งไม้ หญ้า I'm so hungry โอเคไว้เหลือหนึ่งค่อยกินแม่งหิวบ่อยยัง เฮ้ยเก็บสักหน่อย อ่ามีทางแยกไปทางนี้ด้วย อืม โอเค เลาะๆเรื่อยๆ เผื่อเจอของดี โอ้ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เดินตามทางไป โอ้โหความชื้นเพียบ ความชื้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าความชื้นมันเยอะเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เห็นมีแค่ไว้เฉยเอ้ยสุดทาง อืมหิวตายไปเลยไหม เอาเฮ้ยอะไรวะหนาวเอ้ยไอไอนี่ใช่เปล่าวะความชื้นเยอะแล้วหนาว เฮ้ยวางไม่ได้ อุ้ยโอ้ยโอ้ยหัวใจจะวายเฮ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรวะตกกระจายจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเลือดเลือดลดหรือเปล่าวะ สามสิบห้าเลือดลดว่ะ เวนแล้วไง โอ้ตกกระจาย ความชื้นเยอะแล้วหนาวเว้ย กำเลยมึง กินเลือดหน่อย ร้อยสามห้าอันนี้เพิ่มอะไร เพิ่มไปสามก็โอเคอยู่นะ กินดีครับ เลือดเต็มร้อยสี่สิบห้าเปล่าวะหรือร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโอเค อืม ตกกระจาย โอเค อุ้ย ยี่สิบห้าทีละ เอ้ยช้าแล้วเดี๋ยวตัดคลิปแล้วกันก็ อืม ก็ถ้าใช่นี่คงเป็นคลิปแรกของช anel ผมนะครับก็ผมชื่อภูนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์สมัครรับข้อมูลนะครับผม โอเค ถ้ามีคำเตือนติแนะนำหรือเทคนิคการเล่นก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับ อืมโอเคเช้าเราตัดคลิปไปเฮ้ย เฮ้ย อย่าพึ่งทำไมมันเล็กอย่างนี้วะเสียว โอเคโอเคโอเค วิ่งล้อ เก็บหญ้า เสียงวัวกลเหรอเนี่ย ไม่รู้ผมเปิดเสียงดังเบาไปหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็ จะพบกันใหม่ part หน้านะครับ See you again. Bye.